บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจอย่างสุจริตและเป็นธรรม จึงได้มีการกำหนดจรรยาบรรณและจริยธรรมธุรกิจ เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้ยึดถือเป็นแนวปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จรรยาบรรณและจริยธรรมธุรกิจ คลิกเลือกศึกษาแต่ละหัวข้อได้เลยครับ จรรยาบรรณและจริยธรรมธุรกิจข้อที่ 5 การปฏิบัติต่อคู่ค้า 5.1 บุคลากรของบริษัทจะต้องดำเนินกิจกรรม โดยยึดหลักผลประโยชน์สูงสุดของบริษัท และไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนหรือพ้องพวก 5.2 บริษัทจะไม่กระทำการใด อันเป็นการกำจัดการแข่งขันทางการค้า ซึ่งขัดต่อกฎหมาย 5.3 บุคลากรของบริษัทจะต้องไม่เรียก ไม่รับ หรือจ่ายผลประโยชน์ใด ๆ ที่ไม่สุจริตในการค้ากับคู่ค้า 5.4 ห้ามมิให้ทำธุรกิจกับคู่ค้าที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมาย หรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดี 5.5 บริษัทพึงจัดให้มีการทำสัญญากับคู่ค้าทุกประเภทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เสมอภาคเป็นธรรมและโปร่งใส 5.6 บริษัทพึงจัดให้มีการชำระคืนเงินกู้พร้อมดอกเบี้ย ให้กับคู่ค้าทุกประเภทอย่างครบถ้วน และตรงตามเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ คำชี้แจงบททดสอบหลังเรียน 1. แบบทดสอบเป็นแบบปรนัย 2 ตัวเลือก 2. แบบทดสอบมีทั้งหมด 10 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน 3. ให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียว ถ้าพร้อมแล้ว คลิกปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบได้เลยครับ